คำถามต่อมา
อืม
เขาถามว่า หุ้นการเงินเราเทียบมูลค่าหุ้นการเงินด้วยกันใช้ P E หรือ P B V ดีกว่ากันคะ
อา คำถามนี้น่าสนใจมากนะครับ เอ่อ พี่ว่าจริงๆแล้วกลุ่มการเงินเนี่ยนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าโดยธรรมชาติของธุรกิจการการเงินเนี่ยนะครับ เขาเนี่ยต้องมีเงินทุนในการนำในงานกู้มา <coughs> ในการเพิ่มทุนมาเพื่อนำไปปล่อยสินเชื่อถูกต้องไหมนี่คือธุรกิจหลักใช่ไหมฮะ ดังนั้นเนี่ย
ครับ
<coughs> จริงๆด้วยความที่มันเป็นธุรกิจที่เหมือนกับต้องใช้ทุนอยู่แล้วเป็นหลักอ่ะดังนั้น P-book เนี่ยนะครับมันจึงเหมาะเช่นกันที่จะประเมินหุ้นกลุ่มการเงินนะครับ <coughs> เหมาะเช่นกัน
อา
เพียงแต่ว่าถ้าเราจะเทียบหุ้นกลุ่มการเงินด้วยกันเนี่ยเบิร์ตพี่คิดว่า <coughs> มันอาจจะมีเรื่องของระยะเวลาหรือ timing มาเกี่ยวข้องด้วย เช่น อย่างช่วงนี้หุ้นตัวเนี้ยการเงินเหมือนกันนะเพิ่งเข้ามาตลาดหุ้นจะเอาไปเทียบกับอีกบริษัทหนึ่งที่อยู่ในตลาดหุ้นมายาวนานแล้วอย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็ดูแบบมันจะเหลื่อมเวลากันเหลื่อม time frame กันอะไรเงี้ยพี่ว่ามันก็มันต้องใช้ศิลปะเยอะใช้ศิลปะเยอะเบิร์ตนะพี่คิดว่าถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะใช้ได้นะครับแล้วก็เอ่อ <coughs> พี่ก็ชอบใช้เหมือนกันนะครับแต่โดย nature นะครับของคนประเมินมูลค่าหุ้นนะเบิร์ตโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นกลุ่มการเงินเนี่ยโดยมากเนี่ยพี่จะใช้ทั้งสองตัวครับคู่คู่กันเลยครับอ่ะ
อืม
คือเหมือนกับ <coughs> ดูว่าอ่ะใช้ P book ประเมินแล้วเป็นยังไงบ้างใช้ P E ประเมินแล้วเป็นยังไงบ้างมันใกล้เคียงกันไหมมันสอดคล้องกันหรือเปล่านึกออกปะอืม
อืม
ประมาณนี้แต่สุดท้ายเนี่ยพี่ก็ยังยึด P E เป็นหลักแต่มีข้อยกเว้นข้อยกเว้นหุ้นการเงินที่อิ่มตัวอ่าถ้าหุ้นการเงินที่อิ่มตัวเนี่ยพี่ชอบใช้ P book มากกว่า
ก็คืออย่างแบงก์ใหญ่ ๆ อะไรงี้เปล่าครับ?
ถูกต้องใช่
อา เพราะว่าอะไร?
<coughs> เพราะว่ามันไม่ค่อยคืออย่างนี้หุ้นการเงินที่ยังโตเร็วมากๆอย่างเงี้ยเอ่อ book value มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยมันมันผันผวนเกินไปอืม
อา อืม แต่ถ้าแบงก์มันก็จะไม่ค่อยใหญ่ขึ้นแล้ว
ไม่ผันผวนนะ เออถูก
อืม
นิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อา